เอาละครับชักสนุกกันแล้วนะครับเราวิ่งกันด้วยความเร็วสูงนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปด้วยว่าว่าเรื่องราวของญี่ปุ่นมันเกี่ยวข้องกับอิสลามมากน้อยแค่ไหน ติดตามชมตอนต่อๆไปครับ
คนยำเกรงในอัลลอฮ์ ดีต่อกันคำสั่งใช้ รางวัลคือสวรรค์ทุกคนต่างเต็มใจดีกันไว้เพื่อพระองค์แม้บางอย่างอาจทำให้เราโกรธเคืองกันไปง่ายได้แต่สายสัมพันธ์ ก็ทำให้เราแค่ยิ้มให้กันก็เข้าใจ ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากันอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน
และติดตามภาพความประทับใจของการเดินทางในครั้งนี้ได้ในรายการหนังสือเดินทางตอนสลามเจแปน ออกอากาศทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีเริ่มสัปดาห์ที่สามและสี่ในเดือนรอมฎอนนี้นะครับ
ออกเดินทาง